นักร้องลูกทุ่งมีนตราอินทิราทำเพลงลูกทุ่งเพลงห้ามตั๋วติดหนึ่งในมาแรงข้ามวันข้ามคืน เป็นซิงเกิลตัวที่ 3 ของปีสำหรับนักร้องลูกทุ่งหน้าลูกครึ่งหัวใจอีสานมีนตราอินทิรากับเพลงห้ามตั๋วที่ได้แรปเปอร์ชื่อดังอย่างออร์แกนิกมาร่วม featuring ในท่อนแรปเป็นการเพิ่มสีสันให้กับเพลงนี้ได้อย่างลงตัวที่สำคัญเพลงห้ามตั๋วยังมาแรงจนเจ้าของเพลงยังตกใจเพราะปล่อยไปเพียงแค่ 12 ชั่วโมงก็สามารถไต่อันดับติดหนึ่งในมาแรงได้จนถึงณตอนนี้เพลงห้ามตั๋วก็ยังคงติดอันดับหนึ่งในมาแรงอยู่เรียกได้ว่าเป็นเพลงที่ดีที่สุดในชีวิตของมีนตราอินทิราเลยก็ว่าได้ โดยเพลงนี้ได้อาจารย์ภานุวัฒน์วิเศษวงศาที่แต่งเพลงสั่งได้สั่งแล้วของต่ายอรทัยมียอดชมเกิน100 ล้านวิวแต่งทั้งเนื้อร้องและทำนองและอาจารย์บวรพัฒน์จิตประเสริฐเป็นผู้เรียบเรียงให้เพลงนี้ออกมาสนุกเนื้อหาของเพลงออกแนวข่มขู่แฟนแบบน่ารักน่ารักว่าห้ามโกหกเรานะห้ามมองผู้หญิงอื่นด้วยเพราะถ้าเธอขืนทำในสิ่งที่ฉันห้ามหรือโกหกเราจะบุกไปเผาบ้านจะแช่งให้ Facebook IG ล่มไม่เป็นอันทำการทำงาน ด้านมีนตราอินทิราก็ได้กล่าวอีกว่าดีใจมากถึงมากที่สุดค่ะที่เพลงห้ามตั๋วของมีนตราติดหนึ่งในมาแรงตั้งแต่วันแรกที่เพลงปล่อยจนถึงตอนนี้มีนลุ้นทุกการไต่อันดับตั้งแต่อันดับ 9 ในมาแรงเรื่อยมาซึ่งตื่นเต้นมากโพสต์ Facebook ทุกอันดับที่เปลี่ยนเลยก็ว่าได้เพราะติดหนึ่งในมาแรงก็แทบจะกระโดดตัวลอยมันเป็นอะไรที่สุดของมีนตราแล้วจริงๆและเพลงนี้มีนตราก็ได้รับเกียรติจากพี่บิ๊กออร์แกนิกมาแต่งท่อนแรปและร่วม featuring ที่สำคัญร่วมเล่นมิวสิกวิดีโอให้ด้วยเป็นอะไรที่แปลกใหม่สำหรับมีนตราเองด้วยเช่นกันมีนต้องขอขอบคุณแฟนๆทุกคนที่เข้ามาชม MV เพลงนี้ผ่านทางช่อง YouTube Grammy Gold Official ช่วยกันเชียร์ช่วยกันแชร์ซึ่งตัวมีนเองก็อ่านทุกๆคอมเมนต์มันทำให้มีพลังใจขึ้นมากๆเลยค่ะขอบคุณที่สนับสนุนมีนนะคะขอบคุณค่ะ ต้องเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเพลงที่มาแรงและยังคงแรงต่อเนื่องกันเลยนะครับในช่วงนี้ถ้าหากใครอยากจะรับฟังเพลงเต็มๆสามารถไปรับฟังได้ทางช่อง GMM Grammy Gold Official ได้เลยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ข่าวป้านีกันด้วยนะครับแล้วข่าวป้านีจะมีข่าวใหม่ๆมาอัปเดตให้คุณผู้ฟังอยู่เสมอๆวันนี้สวัสดีครับ